ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 969 เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและชาวบ้าน นึกถึงตอนที่ตระกูลไปถูกตระกูลบรรพบุรุษไปรังแกพวกเขายังโมโหแทนตระกูลไปอยู่เลยทุกคนได้แต่คิดว่าตระกูลไปเป็นตระกูลนักรบที่จงรักภักดีต่อแคว้นมาโดยตลอดเมื่อบุรุษตระกูลไปเสียชีวิตเพื่อบ้านเมืองทั้งหมดตระกูลไปกลับตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ทว่าทุกตระกูลล้วนมีกฎว่าสตรีไม่สามารถรับสืบทอดทรัพย์สมบัติและกิจการของตระกูลได้หากบุรุษในตระกูลเสียชีวิตลงหากไม่ยกทรัพย์สมบัติของตระกูลให้ตระกูลบรรพบุรุษคนในตระกูลก็ต้องรับบุตรชายจากตระกูลบรรพบุรุษมาเป็นทายาทบุญธรรมเพื่อรับสืบทอดสมบัติต่อไป ตระกูลไปยังเป็นเช่นนี้แล้วสตรีม่ายในครอบครัวธรรมดาจะถูกรังแกถึงเพียงใดกันไปชิงเหยียนกล่าวอย่างไม่รีบร้อนตระกูลไปเคยเผชิญกับเหตุการณ์นี้มาก่อน พวกเราจึงรู้ความรุนแรงของมันดี ดังนั้นกฎจึงต้องถูกเปลี่ยนแปลงความคิดที่ว่าบุรุษสูงส่งกว่าสตรีต้องเปลี่ยนไป สตรีตระกูลไปได้รับความเมตตาจากสวรรค์ พวกเราได้เกิดมาในตระกูลไปที่ไม่เคยดูถูกสตรี พวกเราได้ร่ำเรียนวิชาได้เรียนตำราพิชัยสงครามได้ไปฝึกฝนในค่ายทหารเช่นเดียวกับบุรุษเมื่ออายุครบ10 ปี ดังนั้นจึงมีคำกล่าวที่ว่าทายาทตระกูลไปไม่เคยมีคนไร้ประโยชน์ น้ำเสียงของไปชิงเหยียนหนักแน่นขึ้นเหล่าบัณฑิตต่างคล้อยตามคำกล่าวของไปชิงเหยียนแต่ละคนนั่งหยัดกายตรงอย่างตั้งใจฟังในสิ่งที่หญิงสาวกล่าว ไปชิงเหยียนขยับเท้าเล็กน้อยพวกท่านลองคิดดูว่าหากตระกูลไปแห่งจวนเจิ้นกัวกงดูถูกสตรีเหมือนตระกูลอื่น เมื่อเหลียงอ๋องก่อกบฏน้องสาวคนรองที่แต่งงานออกเรือนไปแล้วของข้าจะนำทัพต่อต้านเหลียงอ๋องได้เช่นไร นางจะช่วยเหลือชีวิตชาวบ้านในเมืองหลวงที่ถูกเหลียงอ๋องยึดไปจะช่วยเหลือชีวิตของครอบครัวขุนนางเหล่านั้นไว้ได้อย่างไรกัน ไปชิงเหยียนกล่าวถึงน้องสาวของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจเกาอี้วินจู่ไปจินจื้นสร้างคนที่สี่ของข้าจะนำทัพบุกไปโจมตีเมืองหลวงจนกลายเป็นผู้มีความดีความชอบยิ่งใหญ่ในการทำลายต้าเหลียงได้อย่างไรกัน ทุกท่านลองคิดดูว่าหากสตรีของตระกูลไปไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างดีจากท่านปู่และญาติผู้ใหญ่ในตระกูล หากพวกข้าไม่ได้ร่ำเรียนวิชาตั้งแต่เล็กจนมีปณิธานยิ่งใหญ่ มีใจรักและปกป้องชาวบ้านเช่นเดียวกับบรรพบุรุษในตระกูล เมื่อบุรุษตระกูลไปเสียชีวิตลงในสงครามหนานเจียงในรัชศกเซวินเจียในตอนนั้นตระกูลไปคงถูกยัดเยียดข้อหากบฏและดับสูญไปนานแล้ว เมื่อถึงตอนนั้นข้าที่แม้แต่ตระกูลไปยังปกป้องไว้ไม่ได้จะสามารถเดินทางไปออกรบที่หนานเจียงได้อย่างไรกันหากตอนนั้นตระกูลไปยอมแพ้อย่าว่าแต่การยึดครองต้าเหลียงเลยบัดนี้แผ่นดินที่เรายืนอยู่จะกลายเป็นของซีเหลียงหรือต้าเยี่ยนก็ยังไม่อาจรู้ได้ ไปชิงเหยียนไม่ได้คิดอวดอ้างความดีความชอบของตัวเองทว่าข้าแค่อยากบอกกับทุกท่านว่าแม้ตระกูลไปจะเหลือเพียงสตรีพวกข้าก็สามารถบุกไปทำสงครามในสนามรบได้เช่นเดียวกันเพราะตระกูลไปไม่เคยดูถูกสตรีทุกคนล้วนมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลเพราะท่านปู่ ท่านพ่อและท่านอาของข้าไม่เคยเห็นความสำคัญของสตรีน้อยกว่าบุรุษ พวกท่านล้วนสอนให้พวกข้าตระหนักไว้เสมอว่าการปกป้องชาวบ้านของแคว้นคือหน้าที่ของพวกเรา เมื่อญาติผู้ใหญ่ของตระกูลไปกลับมาจากสนามรบ พวกเขามักจะเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามรบและแม่ทัพฝ่ายศัตรูที่พวกเขาเคยสู้รบด้วยให้พวกเราฟังอย่างละเอียด พวกเขาไม่เคยปฏิบัติต่อบุรุษและสตรีอย่างแบ่งแยก ดังนั้นข้าจึงรู้แผนการรบของแม่ทัพหลักที่สงครามหนานเจียงและภูมิประเทศแถบนั้นเป็นอย่างดีเช่นนี้ข้าจึงมีโอกาสรบชนะฝ่ายศัตรูมากกว่า นี่เป็นเพียงแค่ตระกูลไปเท่านั้น หากมีตระกูลอื่นที่ไม่ดูถูกสตรีเพิ่มมากขึ้น อนุญาตให้สตรีได้ร่ำเรียนเท่าเทียมกับบุรุษหากสตรีเหล่านั้นยินดีอยู่ดูแลสามีและบุตรภายในจวน พวกนางจะไม่อบรมสั่งสอนบุตรของตัวเองได้ดีขึ้นเพราะมีความรู้มากขึ้นหรืออย่างไร เมื่อสตรีมีหนทางให้เลือกมากขึ้น ไม่ได้เกิดมาเพื่อแต่งงานออกเรือนไปดูแลสามีและบุตรเพียงอย่างเดียวหากวันหน้าตระกูลของพวกท่านเกิดเรื่องขึ้นหรือแคว้นเกิดภัยพิบัติขึ้น พวกเราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลและแคว้นของพวกเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าสตรีม่ายจะถูกผู้อื่นรังแกอีกต่อไป ไปชิงเหยียนหันไปมองทางบัณฑิตที่เมื่อครู่กล่าวกับนางว่าแคว้นอาจเกิดความวุ่นวายหากอนุญาตให้สตรีเข้าระวมการสอบขุนนางและรับราชการอีกครั้งอีกเรื่องเมื่อครู่บัณฑิตผู้นี้กล่าวว่าต้าโจมีคนมากความสามารถมากเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องคัดเลือกจากสตรีอีก เมื่อได้ยินเสียงบัณฑิตบางคนเห็นด้วยไปชิงเหยียนจึงหัวเราะออกมาเบาๆ จากนั้นเดินไปหยุดอยู่หน้ากลุ่มบัณฑิตที่เสียงคัดค้านดังที่สุดจากนั้นเอ่ยถามคนมีความสามารถในต้าโจมากเพียงพอแล้วอย่างนั้นหรือคนมีความสามารถที่ข้าหมายถึงไม่ใช่เพียงคนที่มีความรู้แต่ในตำราเท่านั้น ข้าเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ล้วนเป็นหัวกะทิทั้งสิ้นทว่าหากข้าส่งพวกเจ้าไปผลักดันการปกครองระบอบใหม่ที่ต้าเหลียงบัณฑิตคนใดในที่นี้สามารถเสนอแผนการที่สมบูรณ์แบบให้ข้าได้บ้าง เราควรใช้แผนการประนีประนอมหรือใช้แผนการที่รุนแรงดี ไปชิงเหยียนกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง เมื่อเห็นสีหน้าของบัณฑิตแต่ละคนเริ่มเปลี่ยนไปบางคนเริ่มนั่งไม่ติดที่ไปชิงเหยียนจึงเงยหน้ามองไปทางบัณฑิตที่อยู่บนชั้นสองบัดนี้ซีเหลียงกับรงตีกำลังจะทำสงครามกันทั้งสองแคว้นต่างอยากทำสัญญาผูกมิตรกับต้าโจต้าโจควรรับมือกับสถานการณ์นี้เช่นไรผูกมิตรกับซีเหลียงหรือหลงตีจะทำให้ต้าโจได้ผลประโยชน์มากกว่ากัน ไปชิงเหยียนหมุนตัวกลับไปมองกลุ่มบัณฑิตที่นั่งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของห้องโถงพวกเราควรสร้างหุบเขาฉงหลวนและเมืองสุยเจียงที่ถูกทำลายไปแล้วขึ้นมาใหม่เช่นไร มีผู้ใดมีข้อเสนอบ้างหรือไม่ว่าพวกเราจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้อยลงได้เช่นไร บรรดาบัณฑิตที่นั่งอยู่ในโถงไม่มีผู้ใดตอบได้สักคนพวกเขากระชับมือของตัวเองแน่นอย่างไม่รู้ตัว ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจบางอย่างขึ้นทันที พวกเขาเข้าใจแล้วคนมีความสามารถที่ไปชิงเหยียนกล่าวถึงไม่ได้หมายถึงบัณฑิตที่มีความรู้เหนือผู้อื่นทว่าคือคนที่มีความสามารถที่สามารถลงมือปฏิบัติได้จริง เหมือนดังที่หญิงสาวกล่าวก่อนหน้านี้ว่าต้องการสร้างผลประโยชน์ให้แคว้นและชาวบ้าน สีหน้าของไปชิงเหยียนเคร่งขรึมขึ้นทันทีคนมีความสามารถไม่เคยมีมากพอสำหรับแคว้นหนึ่งแคว้น ความคิดและวิสัยทัศน์ของพวกเจ้าควรกว้างไกลกว่านี้ต่อให้แคว้นต้าโจจะมีพื้นที่เพียงเท่าที่ต้าจิ้นเคยมีค่าก็ยังไม่กล้ากล่าวว่าพวกเรามีคนมีความสามารถมากพอแล้ว บัดนี้ต้าโจยึดครองแคว้นต้าเหลียงมาเป็นของเรา อีกทั้งหวังจะรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งสร้างยุคสมัยที่มีแต่สันติสุขเช่นนี้คนมีความสามารถของแคว้นต้าโจมากเพียงพอแล้วอย่างนั้นหรือ นี่คือครั้งแรกที่ไปชิงเหยียนกล่าวว่าจะรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งต่อหน้าเหล่าบัณฑิตทั้งหลาย นอกเหนือจากที่นางเคยกล่าวกับทหารในกองทัพและเหล่าขุนนางไปแล้ว แน่นอนว่าเหล่าบัณฑิตแตกตื่นขึ้นมาทันที รวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งอย่างนั้นหรือ ต้องทำสงครามอีกอย่างนั้นหรือ เอาแต่ทำสงครามทั้งเดือนทั้งปีเช่นนี้ปากบอกว่าทำเพื่อชาวบ้านทว่าทุกครั้งที่ทำสงครามผู้ที่เดือดร้อนล้วนเป็นชาวบ้านทั้งสิ้น ไม่สามารถทำสัญญาสงบศึกทำข้อตกลงว่าจะไม่รุกรานกันไม่ได้หรืออย่างไร ต้าโจเพิ่งทำลายต้าเหลียงเพิ่งยึดครองดินแดนของต้าเหลียงได้จะให้ชาวบ้านได้พักผ่อนบ้างไม่ได้หรืออย่างไรกัน บัณฑิตที่เอาแต่มุดหัวอยู่แต่ในตำราอย่างพวกเจ้าจะไปเข้าใจอันใดกัน หากต้องการทำเพื่อชาวบ้านจริงๆก็ต้องรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งให้ได้ มีเพียงการรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งเท่านั้นทุกคนจึงจะพบกับสันติสุขที่แท้จริง เฉิงหยวนจื้อทนต่อไปไม่ไหวเขาผลักเซินคุนหยางออก จากนั้นสาวเท้าเข้าไปในโถงหน้าเสียนทันที เฉิงหยวนจื้อกำหมัดคันว่าไปชิงเหียนหยินดวงตาที่คมราวกับเหล็กเบิกโพลงพลางมองไปทางบัณฑิตในโถงอย่างโมโหพวกบัณฑิตอ่อนแอที่เอาแต่ท่องตำราอย่างพวกเจ้าเคยรู้บ้างหรือไม่ว่าชาวบ้านแถบชายแดนมีชีวิตเช่นไร พวกเจ้าใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองมองเห็นทุกอย่างแค่ในกระดาษเท่านั้นหือมีเพียงแค่ความฟุ้งอันใดนะ ลุ่มหลงในความฟุ้งเฟ้อบัณฑิตคนหนึ่งช่วยแก้สำนวนให้เฉิงหยวนจื้อ ใช่ลุ่มหลงในความฟุ้งเฟ้อเมื่อศัตรูบุกมารุกราน ชาวบ้านแถบชายแดนถูกศัตรูไล่สังหารราวกับวัวควายหลงตีบุกมาแย่งชิงเสบียงอาหารจากเราทุกปี เมื่อบุกมาเมืองใดล้วนสังหารสิ่งมีชีวิตในเมืองจนหมดสิ้น พวกเจ้าคนใดเคยวิ่งหนีเอาตัวรอดจากคมดาบของหลงตีบ้าง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 970 มุ่งมั่นแข็งแกร่ง เมื่อเฉิงหยวนจื้อนึกถึงสภาพหน้าอดสูของชาวบ้านแถบชายแดนตอนที่เขาทำสงครามดวงตาของเขาแดงก่ำขึ้นมาทันทีพวกเจ้าคนใดในที่นี้เคยพาเด็กเล็กและคนแก่ในครอบครัววิ่งหนีตายเอาตัวรอดยามศัตรูบุกรุกดินแดนของเราบ้างผู้ใดเคยแปรสภาพจากคนเร่ร่อนเป็นขอทานบ้างผู้ใดเคยอดอยากจนต้องกัดกินกิ่งไม้ กระทั่งแลกเปลี่ยนบุตรของตัวเอง เพื่อต่อลมหายใจบ้าง เฉิงหยวนจื้อไม่อาจกล่าวคำว่ากินเนื้อบุตรตัวเองออกไปได้ลำคอของเขาร้อนเผา ตอนที่ซีเหลียงบุกยึดเมืองของพวกเราพวกเจ้าอยู่ที่ใดกัน ชาวบ้านแถบชายแดนถูกสังหารไปมากเท่าใดพวกเจ้าเคยรู้บ้างหรือไม่บุรุษถูกสังหารราวกับสัตว์สตรีถูกข่มเหงย่ำยีจนตายนับไม่ถ้วน ตอนนั้นต้าเยี่ยนบุกโจมตีแคว้นของพวกเราสังหารชาวบ้านในแคว้นของเราพวกเขากล่าวว่าจะไม่จับคนไปเป็นทาสทว่าพวกเขาเห็นชาวบ้านของพวกเราเป็นดั่งสัตว์ใช้แรงงานสั่งให้ชาวบ้านไปสร้างวังหลวงให้พวกเขาโดยห้ามหยุดพักเว้นเสียแต่ว่าจะเหนื่อยตายไปก่อนแม้แต่เด็กก็ไม่ละเว้นพวกเจ้าลืมไปแล้วหรืออย่างไร ตอนนั้นต้าเยี่ยนคือแคว้นที่แข็งแกร่งมาก ตอนนั้นข้าเป็นเพียงทหารตัวเล็กๆในกองทัพต้าเยี่ยนบุกยึดดินแดนของพวกเราบังคับให้ชาวบ้านไปสร้างวังหลวงให้จักรพรรดิต้าเยี่ยนสารเลว บางทีพวกเจ้าอาจไม่รู้ว่าเหตุใดกองทัพไปจึงเกือบสังหารต้าเยี่ยนจนดับสูญทั้งแคว้น นั่นเป็นเพราะหลังจากต้าเยี่ยนโจมตีแคว้นของเราสำเร็จพวกเขาจับตัวบุรุษทั้งหมดของเราไปราวกับสัตว์เดรัจฉานสตรีถูกจับไปเป็นโสเภณี ทหารสารเลวต้าเยี่ยนจับเด็กที่ยังเล็กเกินไปไม่สามารถทำงานรับใช้พวกเขาได้อีกทั้งสิ้นเปลืองเสบียงอาหารไปแขวนบนต้นไม้เพื่อให้ทหารได้ฝึกซ้อมยิงธนูพวกเจ้าคนใดเคยเห็นเด็กเล็กเหล่านั้นถูกธนูยิงอย่างน่าเวทนาบ้าง ข้าเคยเห็น เฉิงหยวนจื้อที่ตอนนั้นยังเป็นเพียงทหารคนหนึ่งในกองทัพช่วยไปชีซานนำศพของเด็กที่ถูกแขวนอยู่บนต้นไม้เหล่านั้นลงมาฝังดิน ตอนนั้นบุรุษร่างหยาบอย่างเฉิงหยวนจื้นจื้อถึงได้เข้าใจว่าเหตุใดแม่ทัพใหญ่จึงมักกล่าวว่ามีเพียงการรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งชาวบ้านถึงจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง เฉิงหยวนจื้อน้ำตาคลอตอนนี้ต้าเยี่ยนแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งแล้วขนาดคนหยาบอย่างข้ายังรู้เลยว่าต้าเยี่ยนทำลายแคว้นเว่ยเพราะต้องการรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง พวกเขาทำเพื่อขจัดความกังวลทางทิศใต้และทิศตะวันของแคว้นตัวเอง จากนั้นเดินหน้ารวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้อย่างสบายใจหากต้าเยี่ยนเริ่มปูทางรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งแล้วดูจากการกระทำที่ผ่านมาของอ๋องเก้าแห่งต้าเยี่ยน พวกเจ้าลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่าชาวบ้านเมืองต้าโจวและบัณฑิตอย่างพวกเจ้าจะมีทางรอดหรือไม่ ระมัดระวังตัวตลอดแม้อยู่ในช่วงที่สถานการณ์สงบสุขคือสิ่งที่ท่านแม่ทัพใหญ่ไปเว่ยถิงแห่งกองทัพไปมักกล่าวกับทหารในกองทัพไปอยู่เสมอขนาดข้าที่เป็นเพียงคนหยาบไม่ค่อยได้เรียนตำรายังรู้ความหมายของมัน พวกเจ้าไม่เข้าใจจริงๆหรือ พวกเจ้าคิดว่าเมื่อต้าโจวยึดครองต้าเหลียงได้แล้วพวกเราจะอยู่เหนืออันตรายอันใดณใต้ล่าสงบสุขแล้วอย่างนั้นหรือ อยู่เหนืออันตรายทั้งปวงบัณฑิตคนหนึ่งช่วยกล่าวเติมให้เฉิงหยวนจื้อ จงเบิกตาของพวกเจ้าดูให้ดีๆใช้สมองของพวกเจ้าคิดให้ดีๆพวกเจ้าอยากทำสัญญาสงบศึกทว่าพวกเจ้าคิดว่าต้าเยี่ยนอยากทำสัญญาสงบศึกกับพวกเจ้าหรือไม่ บัดนี้ซีเหลียงกำลังอยู่ในอันตราย หากซีเหลียงรอดพ้นจากอันตรายแล้ว พวกเขายังอยากทำสัญญาสงบศึกกับพวกเจ้าหรือไม่หลงตีจะไม่มาแย่งชิงเสบียงอาหารชาวบ้านแถบชายแดนของพวกเราอีกอย่างนั้นหรือ ข้าเฉิงหยวนจื้อเชื่อในคำกล่าวของท่านแม่ทัพใหญ่ไปเวยถิงมีเพียงใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งเท่านั้นใต้ล่าจึงจะสงบสุขอย่างแท้จริง มีเพียงการรวมใต้ล่าเป็นหนึ่งเท่านั้น ชาวบ้านจึงจะมีใต้ล่าที่มีแต่สันติสุขท่านรองแม่ทัพใหญ่เคยกล่าวว่าผู้ใดสามารถมอบใต้ล่าที่สงบสุขให้ชาวบ้านได้กองทัพไปจะเป็นดาบในมือของคนผู้นั้นยอมเป็นหมากในมือของคนผู้นั้น ที่คือเหตุผลว่าเหตุใดกองทัพไปจึงยินดีติดตามรับใช้ทุกคนในตระกูลไปจนวันตายโดยไม่คิดเสียดายชีวิตของตัวเอง เฉิงหยวนจื้อไม่ได้เรียบเรียงถ้อยคำก่อนกล่าวออกไปเขาคิดสิ่งใดได้ก็กล่าวออกไปตามนั้นทว่าความจริงใจของเขาทำให้ทุกคนซาบซึ้งและคล้อยตาม ภายในโถงหน้าเสียนที่กว้างขวางไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของเหล่าบัณฑิตอีกแม้แต่คนเดียว ไม่มีผู้ใดเข้าใจความโหดร้ายของสงครามได้ดีไปกว่าเหล่าทหารและชาวบ้านแถบชายแดนอีกแล้วไม่มีผู้ใดรู้ความสำคัญของการรวบรวมใต้ล่าได้ดีไปกว่าเหล่าทหารและชาวบ้านแถบชายแดนอีกแล้ว การทำสงครามผู้ที่เสียสละเป็นด่านแรกคือเหล่าทหารเสมอพวกเขาเสียสละในวันนี้เพื่อที่วันหน้าลูกหลานของพวกเขาจะได้ไม่ต้องเสียสละเช่นนี้อีก ไปชิงเหยียนมองไปทางเหล่าบัณฑิตที่เอาแต่ก้มหน้าพึมพำจากนั้นกล่าวเสียงแผ่วเบาการทำสัญญาเป็นพันธมิตรทำสัญญาสงบศึกล้วนเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวเท่านั้น พวกเจ้าล้วนเคยอ่านบันทึกทางประวัติศาสตร์กันมาแล้ว พวกเจ้าน่าจะรู้ดีว่าแต่ละแคว้นทำสัญญาผูกไมตรีเพื่อผลประโยชน์เมื่อผลประโยชน์หมดไปสัญญาก็สิ้นสุดลงนี่ไม่ใช่การแก้ไขที่ต้นตอของปัญหา ถึงแม้ตอนนี้จักรพรรดิของแต่ละแคว้นจะไม่อยากทำสงครามอยากทำสัญญาเป็นพันธมิตรกันทว่าทายาทรุ่นต่อไปของพวกเขาเล่าผู้ใดกล้ารับประกันว่าสัญญาพันธมิตรนี่จะคงอยู่เป็นร้อยพันปีกัน เหล่าบัณฑิตกำมือแน่นหากสัญญาสงบศึกได้ผลจริงเหตุใดจึงมีสงครามเกิดขึ้นมากมายเช่นนี้ แค่ดูจากแคว้นต้าจิ้นแคว้นต้าจิ้นเคยทำสัญญาสงบศึกกับแคว้นต่างๆเกือบพันสัญญาทว่าสุดท้ายพวกเขาก็รบกันไปมาอยู่ดี เหล่าบัณฑิตจมอยู่กับความคิดของตัวเอง ไปชิงเหยียนกล่าวต่อเรื่องสตรีควรเข้าร่วมการสอบขุนนางหรือไม่ที่ทุกท่านกำลังถกเถียงกับข้าอยู่ในตอนนี้ไม่แตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เคยมีประเด็นเรื่องบัณฑิตยากจนและคนจากประสูงศักดิ์เท่าใดนักไม่มีการแบ่งแยกว่าของสูงต่ำเหมาะกับผู้ใดการสอบขุนนางพิสูจน์แล้วว่าบัณฑิตยากจนมีคนมีความสามารถเช่นเดียวกัน บัดนี้ข้าอนุญาตให้สตรีมีสิทธิ์เข้าร่วมการสอบขุนนางข้าเชื่อว่าต้าโจจะได้คนมีความสามารถจากการคัดเลือกนี้เช่นเดียวกัน แต่ละแคว้นมีคนที่อยากรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งอยู่มากมายทว่าจะมีสักกี่คนที่มีความสามารถทำให้ใต้ล่ารวมเป็นหนึ่งได้ บัดนี้ต้าเยี่ยนกำลังเตรียมพร้อมที่จะรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งแม้ตอนนี้ต้าโจจะเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งที่สุดทว่าข้าไม่กล้ารับประกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะเป็นผู้ที่รวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งได้สำเร็จ ดังนั้นต้าโจต้องการคนมีความสามารถทั้งบุรุษและสตรีไม่แบ่งแยกสูงต่ำหรือชนชั้นเมื่อต้าโจร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวพวกเราจึงจะสามารถรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งสร้างสันติสุขให้ใต้ล่าได้อย่างแท้จริง ข้าสร้างสำนักศึกษาให้บุรุษและสตรีได้ร่ำเรียน เมื่อคนหนุ่มสาวมีความกระตือรือร้นมุ่งมั่นสร้างความแข็งแกร่งให้แคว้นของเราจะไม่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไรกันไปชิงเหยียนกำหมัดคารวะบัณฑิตที่อยู่บนชั้นสองและชั้นล่างข้าขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้แคว้นของพวกเราไปด้วยกัน เหล่าบัณฑิตต่างลุกขึ้นยืนทำความเคารพไปชิงเหยียน แม้แต่เซวีเหรินอี้ที่ตอนแรกไม่พอใจมากที่สุดบัดนี้ยังยอมจำนนต่อคำกล่าวของไปชิงเหยียนเลือดร้อนขึ้นเพราะคำกล่าวของเฉิงหยวนจื้อเขาโค้งกายคำนับไปชิงเหยียนอย่างนอบน้อม เพราะไปชิงเหยียนตั้งเป้าหมายใหม่ให้พวกเขาทุกคนเป้าหมายในการรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง เมื่อมีเป้าหมายเหมือนกันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไป เซียวหลงเหยียนยืนมองไปชิงเหยียนอยู่ใต้ต้นไม้นิ่งคำกล่าวของไปชิงเหยียนที่ว่าแม้ตอนนี้จักรพรรดิของแต่ละแคว้นจะไม่อยากทำสงครามยอมทำสัญญาสงบศึกทว่าผู้ใดกล้ารับประกันว่าทายาทรุ่นต่อไปของพวกเขาจะทำตามสัญญานั้นต่อไปไปอีกนับพันปีแสดงให้เห็นแล้วว่าไปชิงเหยียนจะต้องรวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่งภายในยุคของนางให้ได้ เขานึกถึงถ้อยคำที่ไปชิงเหยียนกล่าวกับเขาเมื่อคืนว่าสองแคว้นควรตัดสินกันที่ระบอบการปกครองของแต่ละแคว้นแคว้นใดทำให้ชาวบ้านและแคว้นมั่งคั่งและเจริญรุ่งเรืองมากกว่ากัน แคว้นนั้นควรได้เป็นผู้รวบรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง ชายหนุ่มหลับตาลงเขาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวไปกับถ้อยคำของหญิงสาว ไปชิงเหยียนไม่สนใจว่าผู้ใดจะได้เป็นหนึ่งในใต้ล่าหญิงสาวสนใจเพียงผู้ใดสามารถทำให้ชาวบ้านและแคว้นมั่งคั่งและรุ่งเรืองได้ ตระกูลไปปลูกฝังคำว่าปกป้องแคว้นดูแลชาวบ้านลงไปในกระดูกของทายาททุกคนในตระกูลไปจริงๆไปชิงเหยียนกำลังใช้วิธีของตัวเองทำให้ชาวบ้านได้ผลประโยชน์มากที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ